โอเคครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านเลยนะฮะวันนี้ก็มาอยู่กับผมอีกครั้งหนึ่งนะฮะใน 6613 นะครับผม โอเค วันนี้เราก็จะมาต่อจากคลิปที่แล้วเลยนะคุณผู้ชมก็ปั้นรูเล็ตกันต่อนะ เป้าตอนนี้ผมอยากจะให้มันไปถึงสัก 2,400 นะ ผมจะได้ไปหาอะไรทำด้วยนะ จะได้แบบไปหาอะไรเล่นต่อนะ แล้วผมก็น่าจะอยู่ในโปรเจกต์นี่แหละปั้นไปเรื่อยๆนะคุณผู้ชมเล่นไปบ่นไป <laughs> หยอกหยอกหยอก ก็ช่วงนี้ผมก็คิดอะไรไม่ค่อยออกนะคุณผู้ชม พูดตามตรงว่าไม่รู้จะเล่นเทคนิคไหนดีนะ <coughs> อ่ะรอบนี้ก็ ไปไหนเดียไปที่ไหนเดีย เลขมันซ้ำกันอยู่นะผมว่า29 27โอ้ เอาเป็นไร้นามแล้วกันคุณผู้ชม ไร้นามไม้สี่แบบทบนะ29 27 2 1 3 33แล้วก็23นะ ทบไป โอเคผมเริ่มที่5บาทแล้วกัน แล้วก็ทบไปเรื่อยๆนะจนกว่าจะชนะนะคุณผู้ชมแล้วค่อยกลับไปเดินไม้หนึ่งใหม่นะ ไม่รู้ว่าเพลงดังไปหรือเปล่านะคุณผู้ชมพอดีผมไป setting อะไรผิดๆก็ไม่รู้นะ ผมรู้สึกว่าเสียงมันดังๆไงไม่รู้อะ เพลงมันจะเบาไปหรือเปล่าหรือว่าดังไปหรือเปล่านะยังก็บอกได้นะคุณผู้ชม อ่ะ18หลุดนะไปต่อที่ไม้2ก็เป้าหมายสำหรับคลิปนี้ก็ 1,650 นะคุณผู้ชม 1,650 นะก็ปั้นไปเรื่อยๆนะผมก็จะเอาเทคนิคหลายๆเทคนิคหลายคุณผู้ชมรวมกันอยู่นะก็เปลี่ยนไปเรื่อยๆนะ อ้อสำหรับเทคนิคนี้ใคร สงสัยว่าเล่นยังไงก็วางหา4จุดนะคุณผู้ชมแล้วก็เลือกลง เลือก4ตัวเลขล่าสุดนะแล้วก็ลงแล้วก็ทบไปเรื่อยๆนะคุณผู้ชม ที่จริงมันมีวิธีเล่นหลายวิธีแหละแต่ก็ผมเลือกวิธีนี้แล้วกันนะ ไม่รู้ว่าจะ work หรือเปล่านะเห็นมันออกใกล้กันนะคุณผู้ชมทบไปครับแต่ว่าเสี่ยงแน่นอนนะสำหรับเทคนิคนี้ ก็ช่วงนี้ก็ไม่ค่อยได้เล่นเลยนะคุณผู้ชมแต่ละอย่างไม่ค่อยได้เล่นเลยนะแต่เมื่อวานมีไปเล่นรูเล็ตเอ้ยรูเล็ตว่ะอะไรอะ Crazy Time นะคุณผู้ชม ผมไปหาอะไรเล่นขำๆนะเรียบร้อยเลยนะคุณผู้ชม Crazy Time ได้มานิดหน่อยนะคุณผู้ชม27 กำไรต่อไม้ผมลืมบอกเลยว่ากำไรต่อไม้ยังไงนะ ไลท์นาไม้4แบบทบ ลงที่5บาทเนี่ยไม้แรกเนี่ยได้กำไร5บาท25นะคุณผู้ชม ไม้2 30ไม้3 40ไม้4 60แล้วไม้5 100นะคุณผู้ชมกำไรจะเยอะขึ้นเรื่อยๆนะคุณผู้ชมสำหรับเทคนิคนี้นะ ก็เพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะกำไรก็จะเยอะขึ้นเยอะขึ้นตามที่ทบไปนะยิ่งทบมากก็ยิ่งได้กำไรมากนะ ก็ถ้าให้ผมแนะนำก็ เตรียมมาสัก 7-8 ไม้คุณผู้ชม ไม่น่าหลุดนะผมว่าแต่ว่าโอกาสชนะมันค่อนข้างน้อยนะสำหรับไลท์นามไม้4แบบทบโอกาสชนะเนี่ยอยู่ที่ 43% นะ 43.24% นะ ค่อนข้างน้อยนะ <coughs> ถ้าเสียงผมแปลกๆไปก็ขออภัยด้วยนะคุณผู้ชม เหมือนจะไม่ค่อยสบายนะ เหมือนจะนะเพราะว่านอนน้อยนะคุณผู้ชมนอนน้อยมากๆเลยนะ19โอเคสวยได้มาที่ไม้2นะ 1,200 ละ2 22มีแล้ว6 18โอเคทบไป สำหรับช่องหลักของผมเนี่ย น่าจะอีก14วัน15วันเลยนะคุณผู้ชมกว่าจะปลด <laughs> อีกนานเลยนะ เศร้านะคุณผู้ชม ก็ช่องหลักก็โดนคอมเมนต์ ว่าและแล้วก็หายไปนะคุณผู้ชม <laughs> ผมนี้ไม่รู้จะตอบยังไงเลยนะ โพสต์อะไรก็ไม่ได้นะคุณผู้ชมทำอะไรไม่ได้เลยนะช่องหลักโอ้โดนแบนแบบยาวๆเลยนะ ช่องนี้ก็เพิ่งลงคลิปแรกไปนะ ลงคลิปแรกไปเมื่อวานนะคุณผู้ชม YouTube ส่งมาเตือนแล้วคุณผู้ชม ปิดๆแล้วนะปิดๆก็คือเตือนครั้งที่1นะจะไม่ถูกทำโทษอะไรนะ เตือนครั้งต่อไปก็ยังจะไม่โดนอะไรนะแต่เตือนครั้งที่3ปุ๊บก็จะโดนแบนนะคุณผู้ชม7วันหลังจากนั้นก็จะส่งเตือนอีกก็จะโดนแบนอีก14วันนะคุณผู้ชม โดนรัวๆเลยคุณผู้ชม ยังไม่ทันไปถึงไหนเลยโดนอีกแล้วนะ22 13 19มีแล้ว12โอ้เวรกรรม12 22 6โอ้ยไม่ได้โอ้โหเรียบร้อย อ๋อลงไม่ทัน ผมลืมไปนะว่ามันลง 2.5 ไม่ได้นะผมก็เลยไปแยกทำไมไม่รู้เมื่อกี้เนี่ย เวรกรรมแท้ๆโอ้7หลุดนะโอเคช่างมัน ถ้าลงเมื่อกี้ก็หลุดอยู่ดีนะเดี๋ยวพอดีแล้วคุณผู้ชมจะได้ลงใหม่นะ ผมต้องเลือก13กับ2ว่ะกับ12คุณผู้ชมผมเลือก13แล้วกัน13แล้วนะแล้วก็22นะคุณผู้ชมโอเค ส่วนเทคนิคที่ขอกันมาก็รอกันหน่อยนะคุณผู้ชมเดี๋ยวผมปั้นไปให้มันถึงเป้าที่ผมแบบ เตรียมไว้6ไม้ให้ได้ก่อนนะคุณผู้ชมถ้าถึง6ไม้ได้แล้วเดี๋ยวผม จะเปลี่ยนวิธีเล่นนะก็คือจะไปแบบ เรียกว่าอะไรนะ ลายนะลายวางลายนะคุณผู้ชมวางลาย โอ้ในไม้แรกตรงนี้ก็กดไปเหมือนเดิมแล้วนะคุณผู้ชมไม่ต้องเปลี่ยนอะไรเยอะนะ มีคนขอให้ผมไลฟ์สดนะได้นะคุณผู้ชม รอหน่อยนะคุณผู้ชมถ้าผมว่างแล้วเดี๋ยวผมจะไลฟ์สดนะก็คงถ้าไลฟ์สดก็คงจะเล่น Crazy Time นะคุณผู้ชมผมชอบเล่น Crazy Time มากนะผม ส่วนตัวผมชอบเล่นมากนะแล้วก็ชอบดูฝรั่งเขาเล่นนะคุณผู้ชมโอ้โห หนุกดีนะคุณผู้ชม อยากได้คูณพันสักครั้งหนึ่งนะ <laughs> ตั้งแต่เล่น Crazy Time มานี่ผมได้เยอะสุดนี้200นะคูณ200นะคุณผู้ชมผมไม่เคยได้แบบหนักๆเลยนะ ตั้งแต่เล่น Crazy Time มาได้แค่นั้นนะแล้วก็ เกมเศรษฐีนะเกมเศรษฐีผมได้เยอะสุด100เดียวเองมั้งคุณผู้ชมมันได้ไม่เยอะเลยนะแต่ผมชอบเล่นนะผมอยากดักแล้วแบบอยากได้แบบ คูณ 1,500 อย่างเงี้ยสักครั้งหนึ่งนะหรือไม่ก็คูณ 5,000 อะไรเงี้ย <coughs> ขอไปฮะ <coughs> อยากได้แบบนั้นสักครั้งหนึ่งนะ จะมีวันนั้นของผมหรือไม่นะ ก็รอดูกันในไลฟ์สดนะคุณผู้ชม น่าจะเร็วๆนี้แหละคุณผู้ชมถ้าว่างแล้วเดี๋ยวผมน่าจะไลฟ์สดนะ เดี๋ยวรอผม อาจจะต้องย้ายที่อยู่นะคุณผู้ชมช่วงนี้ อาจจะต้องหายไปอีกวัน2วันอีกแล้วนะคุณผู้ชมเพื่อย้ายที่อยู่นะพอดีผมจะย้ายอพาร์ตเมนต์นะคุณผู้ชม หลายคนอาจสงสัยว่าติดธุระอะไรเยอะแยะนะงานนะส่วนหนึ่งแล้วนี่ก็มาต่อเรื่องที่พักอีกนะ หลายอย่างนะคุณผู้ชม33หลุดโอเค ก็จะพยายามหาเวลาว่างมาทำให้ได้มากที่สุดนะคุณผู้ชม อย่างที่พูดไป <coughs> 1 2 3 4โอ้ไม้ที่4แล้วนะคุณผู้ชม อ้อลืมบอกไปว่าถ้าเล่นที่6ไม้เนี่ยก็ใช้ทุน 1,260 นะ ไม่รู้พอเปล่าเนี่ยผมไม่รู้ว่าผมพอหรือเปล่านะ <laughs> หมายถึงทุนผมเนี่ยพอหรือเปล่าเนี่ย กิ้งแบบนี้ผมไม่ค่อยชอบเลย16เหรอโอเคสวยงาม พอแล้วนี่โอเค เอ้ยทำไมเป็นนั่นนะ16 3 3 6แล้วก็11นะกดทบไปโอเค ต้องเลือกนะคุณผู้ชม33กับ34นะผมเลือก33แล้วกันนะ เพราะมันอยู่ใกล้36นะ อะไรนะครับเนี่ย24นะหลุดโอเค ใครอยากจะดูบาคาร่าไหมคุณผู้ชมอยากดูบาคาร่ากันต่อไหมคุณผู้ชม ผมอยากเล่นบาคาร่าว่ะ อยากจะปั้นจากทุนน้อยๆนะคุณผู้ชมเพราะครั้งที่แล้วนี่ผมใช้ทุน 6,000 เลยนะ 6,000 เลยนะคุณผู้ชม 6,000 ปั้นไปถึงแสนเนาะ รอบนี้ว่าจะใช้ทุนสัก600นะตัดศูนย์ออกไปตัวหนึ่งนะคุณผู้ชม ตัดศูนย์ออกไปตัวหนึ่ง ก็เท่ากับว่าผมต้องเริ่มที่ไม้ละ5บาทนะคุณผู้ชมไม้ละ5บาท30หลุดนะโอเค ก็ กำลังคิดๆอยู่นะคุณผู้ชมว่าจะปั้นไปยังไงดีนะ600ก็น่าจะเดินตามตารางนะ30วันนะแต่ว่าผมอาจจะแบ่งแบบ เป็นการเล่นแบบ ยังไงอะ จริงไอ้ตาราง1เดือน1ล้านที่เป็นแบบ อันแรกแรกเลยที่ผมเคยลงไว้นะคุณผู้ชม อันนั้นน่ะมันดีนะคุณผู้ชมแต่ว่า ยังไงอะผมจะพูดยังไงดีวะ คือมันต้องใช้ไม้หนักๆนะคุณผู้ชมศูนย์วะคุณผู้ชมเวรกรรม ก็คือต้องแบบ เล่นแค่ไม่กี่ไม้คุณผู้ชมต้องชนะวันละ6วินอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งถามว่ามันยากไหมมันยากนะคุณผู้ชมวันละ6ไม้ ยากนะยากนะ เพราะผมเคยลองแล้วนะว่ามันไม่รอดนะคุณผู้ชม พังนะ ลองใช้แบบ แบบยังไงอะก็คือแบบ เอากำไรมากๆอะคุณผู้ชมก็คือเล่นแค่ไม่กี่ไม้อะ แค่3ไม้อะไรอย่างเงี้ยคุณผู้ชมกันแค่3ไม้ไม่ได้กันเยอะอะไรขนาดนั้นอะ ซึ่งมันค่อนข้างเสี่ยงนะผมมองแล้วค่อนข้างเสี่ยงอยู่เหมือนกันนะคุณผู้ชม เดี๋ยวนะลากผมมาไม้อะไรแล้วเนี่ย <laughs> หมดแต่แพมนะคุณผู้ชม <coughs> ปึ๊บ17ไหมโอ้21หลุด17ก็ได้ละ อ่ะ ต่อไปไม้ท้ายแล้วนะคุณผู้ชม ทบไม่พอด้วยนะประเด็นนะ ใช่ไหมผมทบไม่พอด้วยนะ ต้องลง160นะต่ออัน พอไหมเนี่ยทุนเหมือนจะไม่พอเลยนะผมมองดูจากตรงนี้เหมือนจะไม่พอเลยนะ320ไม่พอว่ะคุณผู้ชมทำไมทุนไม่พออ่ะ คำนวณผิดล่ะ ทำไมทุนไม่พอ13ไม่ต้องไปเลยไม้นั้นนะไม่ต้องไปเลยอยู่ตรงนี้แหละ ดูผมทบผิดวะคุณผู้ชมทำไมผมรู้สึกว่าผมทบผิดวะ ที่จริงไร้น้ำไม้สีแบบทบแบบเนี้ย คุณจะเล่นกำไรเอาแบบ ลงหนักๆนะคุณผู้ชมลงหนักๆแล้วก็เอาแค่ 2-3 ไม้แล้วก็หนีนะคุณผู้ชมควรจะเล่นแบบนั้นนะไร้น้ำควรจะเล่นแบบนั้นจะ safe สุดนะ จะดีที่สุดนะ มันจะไม่แตกนะแต่ถ้าเล่นแบบนั่งนานแบบผมเนี่ยผมไม่ค่อยแนะนำนะเพราะว่า pattern มันมีโอกาสเปลี่ยนอยู่แล้วนะคุณผู้ชม pattern มันมีโอกาสเปลี่ยนอยู่แล้ว ล่าสุดผมเจอคอมเมนต์หนึ่งนะ จาก ช่องหลักผมนะ เขาหาว่าผมเป็นหน้าม้าว่ะคุณผู้ชม <laughs> ผมนี่ขำกากเลยนะคุณผู้ชม <laughs> ผมนี่ขำกากเลยนะ ฮาดีนะคุณผู้ชม ทั้งที่ผมไม่ได้แปะลิงก์ของ ช่องเว็บอะไร เว็บหรืออะไรสักอย่างเลยนะคุณผู้ชมไม่มีเลยนะไม่มีเลยนะ แล้วก็ว่าผมเป็นหน้าม้าเฉยเลยนะผมนี่มึนเลยนะแต่ดันไปเชื่อพวกอาเซียอาเฮียใน Facebook นะว่ารับปั้นจาก300ไป 3,000 ปั้นนู่นนี่นั่น แปลกนะคุณผู้ชมไลฟ์สดแจกตรงแจกตังแบบนั้น อาเซียอาเฮียแจกทีละหมื่น 20,000นะคุณผู้ชมโอ้โหดเยี่ยมจริงๆเลยนะ เยี่ยมจริงๆ <laughs> เอาเหอะนะคุณผู้ชมแล้วแต่ความเชื่อของแต่ละคนนะผมไม่ห้ามอยู่แล้วนะเอ้ยไม่โอ้ย26ก็ได้อยู่โอ้ย จุดนี้ดีว่ะคุณผู้ชมจุดนี้ดีจุดนี้ดี ฮาดีฮาดี ผมก็ไม่คิดว่าการทำ YouTube มันจะเจอเรื่องอะไรเยอะๆแบบนี้นะคุณผู้ชมไม่เคยทำเป็นประสบการณ์ใหม่นะ ก็เป็นอะไรที่ฮาดีนะคุณผู้ชมฮาดี สำหรับผมผมมองเป็นความฮานะคุณผู้ชม <laughs> ในช่องที่พยายามที่จะทำแจกเทคนิคต่างๆก็เหมือนแบบ โดนด่านะว่าเป็นหน้าม้าไอ้ส่วนที่เป็นไลฟ์สดใน Facebook ก็ดันมีคนเชื่อเยอะนะผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันนะ ยกตัวอย่างเช่นพวกสล็อตอะไรพวกเนี้ยคุณผู้ชม เล่นเว็บตรงแล้วจะแตกดีนู่นนี่นั่นนะเว็บตรงมันไม่มีนะคุณผู้ชมเว็บตรงก็คือต้องไปเล่นที่คาสิโนนะคุณผู้ชม <laughs> เว็บที่ดีเราต้องหาเว็บที่มันจ่ายจริงนะคุณผู้ชมแค่นั้นนะ ส่วนค่ายพวกค่าย PP ค่ายอะไรพวกเนี้ย ไอพวกเว็บพวกเนี้ยที่ซื้อมาก็คือมีหน้าที่ทำได้แค่อย่างเดียวคุณผู้ชมก็คือปรับ bet หรือบังคับซื้อให้ไม่เกินนี้เกินนี้แค่นั้นนะคุณผู้ชมไม่สามารถไปปรับอะไรได้นะไม่สามารถไปตั้งค่าหรือไปแฮ็กไปอะไรได้นะถ้าไปทำอะไรนอกเหนือจากนั้นก็คือ เขาจะไม่ขายค่ายให้นะก็คือแบบเอาแบบเช่ามาให้คนเล่นนะเล่นนะคุณผู้ชมทำได้แค่นั้นนะ หลายคนอาจจะสงสัยนะที่จริงมันมี ช่อง YouTube อยู่ช่องหนึ่งนะที่เขามาทำการอธิบายเกี่ยวกับการพนันนะคุณผู้ชมผมเลยอยากจะส่งให้ดูจริงๆแต่ผมหาช่องไม่เจอนะ <laughs> พูดตามตรงเลยผมจำไม่ได้นะ เอ้ย20โอเคเข้าเป้าอ่ะ เดี๋ยวผมขอวางก่อนนะเดี๋ยวผมพูดต่อนะพูดไปถึงไหนแล้วนะ มันมีอยู่ช่องหนึ่งนะคุณผู้ชมที่เขาทำเกี่ยวกับเรื่องพวกนี้แหละ อธิบายเรื่องการพนันได้ค่อนข้างแจ่มแจ้งนะว่าทำไม คนได้เนี่ยได้เยอะแยะโอ้ทีละล้าน2ล้าน10ล้าน20ล้านแต่ทำไมคาสิโนยังรวยอยู่ ก็คนเล่นได้1คน อีก1,000หรือ 2,000 คนเขาเล่นเสียเขาก็มาจ่ายให้คนที่ได้นั่นไงคุณผู้ชมใช่ไหม ส่วนคาสิโนเอากำไรจากไหนก็เอากำไรจากแค่ 1% หรือ 2% จากคนเล่นทั้งหมดนั่นแหละคุณผู้ชมง่ายๆนะกำไรมาจากตรงนั้นนะ 1% หรือ 10% หรือแค่ 5% มันก็เยอะนะคุณผู้ชมพูดเลย เงิน1บาทคนเล่น1ล้านก็เท่ากับ1ล้านคนนะคุณผู้ชม1ล้านคนก็เท่ากับ1ล้านบาทนะคุณผู้ชม แค่ 1% แค่ 1% คน1ล้านเขาจะฝากมาเหรอแค่1บาทไม่แน่นอนนะคุณผู้ชมเขาต้องฝากเกินมากกว่านั้นอยู่แล้ว นั่นแหละคือกำไรของคาสิโนนะคุณผู้ชม มันโกงไหมมันไม่ได้โกงนะแต่มันได้เปรียบเราแค่นั้นเองนะก็คือความเป็นเจ้ามือนะคุณผู้ชมความเป็นเจ้ามือนั่นแหละคือความได้เปรียบ ของเว็บนะคุณผู้ชม ที่พยายามจะอธิบายแบบนี้ก็คือพยายามจะบอกว่าเราไม่มีทางชนะมันนะคุณผู้ชมแต่เรามีวิธีที่แบบ ก็คือวิธีที่แบบยังไงอะ ไม่ได้ต้องการชนะแต่เราต้องการกำไรจากมันแค่เล็กๆน้อยๆแค่นั้นคุณผู้ชม ถ้าจะชนะจากมันจริงๆก็คือถ้าคุณผู้ชมถอนแสนแบบผมอะแล้วคุณผู้ชมเลิกไปเลยไม่ต้องเข้ามาเล่นอีกเลยนั่นคือการชนะ เว็บนะคุณผู้ชม หลายคนอาจจะสงสัยนะว่าแสนของผมหายไปไหนแล้วก็เอาไปใช้หมดแล้วนะคุณผู้ชม <laughs> เอาไปใช้หมดแล้วนะหยอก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 ยังมีอยู่นะยังมีอยู่ <laughs> โอ้ย จริงๆผมมีเรื่องเล่านะ เรื่องเล่าเกี่ยวกับรูเล็ตเนี่ยนะคุณผู้ชม มันเป็นเรื่องที่มานานมากๆแล้วนะคุณผู้ชม ผมอยากจะเล่าให้คุณผู้ชมฟังเหลือเกินนะ เกี่ยวกับ3เซียนรูเล็ตนะคุณผู้ชม 3เซียนรูเล็ตนะ เป็นการชนะ เป็นการโกง เป็นการชนะบ่อน เป็นการชนะเว็บ โดยที่โกงแบบถูกกฎนะคุณผู้ชม เก็ตใช่ไหม คงจะเข้าใจกันนะ ถ้าหลายคน ศึกษากับเกี่ยวกับการพนันมาเนี่ย ก็น่าจะเคยได้ยินเรื่องของ3คนนี้นะคุณผู้ชม ที่เขาคุกคีอยู่กับรูเล็ตเนี่ยคุณผู้ชม ฟังเสียงของรูเล็ตเนี่ย ที่มันกระทบกับเหล็กพวกเนี้ยไปเรื่อยๆจนรู้อะคุณผู้ชมว่ามันจะลงเลขอะไรอะ โคตรสุดยอดเลยผมแบบ เห็นแล้วผมอยากจะทำแบบนั้นตามนะคุณผู้ชม แต่มันทำไม่ได้นะ <laughs> ถ้า3คนนั้นก็ถูกแบนจากเว็บคาสิโนทุกที่นะคุณผู้ชม เป็นอะไรที่โคตรเจ๋งนะคุณผู้ชม เป็นการโกงที่ถูกกฎหมายนะคุณผู้ชม เจ๋งโคตรเลย แต่ผมหาคลิปไม่เจอแล้ว มันนานแล้วนะคุณผู้ชม <laughs> นานมากๆแล้วผมฟังเรื่องรูเล็ตเรื่องนี้มานานมากๆแล้วนะ เป็นเรื่องจริงด้วยนะคุณผู้ชม ก็อุ้ยใกล้จะถึงเป้าแล้วนี่ 3เซียนรูเล็ตนะคุณผู้ชม ลองไปหาดูกันนะคุณผู้ชม เผื่อจะมีแรงบันดาลใจในการเล่นนะ <laughs> 26อ่ะ โอ้ 3เฉยเลยนะ 26ก็ได้ 35ก็ได้ ออก3นะคุณผู้ชม ของจริง <laughs> 1,650 นะ ก็จะถึงเป้าละ เมื่อกี้ 1,500 แล้วนะ เมื่อกี้ ต้องชนะกี่วินวะเนี่ย โห อีกเยอะอยู่เหมือนกันเนี่ย <laughs> ทำไปเล่นไปนะ กี่นาทีแล้วเนี่ย คลิปเนี่ย โห 20 นาทีแล้ว ไม่เอา นานไป เร็วเร็วเร็ว เอาไม้หนึ่งมารัวๆเลยเพื่อน 34 โอเค 90 70อีกเท่าไหร่เมื่อกี้เนี่ย 70 30 อีก 90 นะคุณผู้ชม อีก 80 อีก 80 บาท ถึงเป้าละ โอเค สวยงาม หมายแรก อ้าว ผมลืมแปะลิงก์กลุ่มไว้ข้างล่างนะคุณผู้ชม คลิปที่แล้วนะ ผมนี่ขี้ลืมจัดเลยนะ พูดตามตรงคุณผู้ชม ช่วงนี้ขี้ลืมมากนะ นอนน้อยจัดนะคุณผู้ชม ช่วงนี้ก็ดูแลสุขภาพกันด้วยนะคุณผู้ชม โควิดเยอะจัดๆเลยนะ 35 สวยงามไม้แรก อะไรเอ่ย อ๋อ พูดก็พูดเดี๋ยวผมจบคลิปนี้เดี๋ยวผมไปเล่นรูเล็ตดับเบิลบอลดีกว่านะคุณผู้ชม โอ้ 3 สวยงาม โอเค อีก 50 บาทนะคุณผู้ชม เฮ้ย ไม่ถึง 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 25 35 แล้วก็ 5 นะคุณผู้ชม โอเค เท่าไหร่เมื่อกี้ 36 บาทนะ 36 บาท โอ้ ผมมึนอะไรของผมเนี่ย เดี๋ยวจบคลิปนี้เดี๋ยวผมไปลุย double ball ดีกว่านะ เห็นในกลุ่มพอดีนะคุณผู้ชม ว่าขอมานะ ลืมเลยนะคุณผู้ชม เมื่อกี้ก็พูดไปนี่ อาการหนักแล้วนะผมเนี่ย นอนน้อยจัดนะคุณผู้ชม ปวดตาด้วยนะตอนเนี้ย ผมว่าผมไม่น่าจะตายเพราะโควิดนะคุณผู้ชม น่าจะตายเพราะนอนน้อยนี่แหละ <laughs> ฮึบ29เหรอ หลุด โอ้28 29โอเค สวยงาม มา ขอได้ที่ไม้นี้นะ เราจะถึงเป้าทันทีนะ ถ้าได้ที่ไม้นี้นะ แล้วเดี๋ยวผมจะไปทำรูเล็ต double ball ต่อนะ แต่ว่ารูเล็ต double ball นี่มันเล่นได้ มีแค่ค่าย EVO ด้วยนะ เอ้ย ค่ายไอไม่ใช่ค่ายดิ เว็บที่ผมเล่นตอนเนี้ย มีแค่เว็บนี้เว็บเดียวด้วยนะที่แบบมีลงชิป5บาทนะ ก็กลายเป็นชิปหายสำหรับผมละ เดี๋ยวผมต้องเอาตังค์ออกจากตรงนี้เพื่อที่จะ ฝากตังค์เข้ามาใหม่นะ ผมจะแบ่งตังค์ยังไงดีวะเนี่ย เวรกรรม เดี๋ยวผมค้างไว้ที่ 1,650 แล้วกันนะ เดี๋ยวผม ทำไงดีวะเนี่ย ผมจะแบ่งตังค์ยังไงดีวะเนี่ย เพราะเว็บอื่นมันเริ่มที่ 12 บาทนะคุณผู้ชม 12 บาทจุด50 ตังค์นะ มันใช้ทุนเยอะไปนะ มันเล่น double ball ไม่ได้แน่นอนนะ อันดับแรก เดี๋ยวผมค่อยคิดหลังไมค์แล้วกัน มาอัดคลิปไปแล้วคิดไปอย่างนี้เดี๋ยวจะแย่เอานะผม อ่ะ ขอให้ได้ไม้นี้แล้วกัน 36 โอเค หลุดเพื่อน ขอบคุณครับ แต่ผมกล้าพูดเลยนะว่าถ้าเล่น double ball เนี่ย ไม่น่าได้กำไรนะคุณผู้ชม มันต้องหวังให้มันออก double ball อย่างเดียวเลยนะคุณผู้ชม มันถึงจะได้กำไรแบบ เห็นชัดๆนะ แต่ถ้าถามว่า เล่นให้ได้กำไรแบบปกติอะมันเล่นได้ไหม มันเล่นได้นะคุณผู้ชม แต่ว่าไม่แนะนำนะ ถ้าจะเล่นเก็บกำไรตามปกติเนี่ย ผมแนะนำให้เล่น เนี่ยรูเล็ตธรรมดานี่แหละ ผมว่า work กว่านะคุณผู้ชม แพมไปแพมมาไม้ท้ายแล้วคุณผู้ชม เวรกรรม โอเค เหลือ 54 บาท โอเค สงสัยก็คงไม่ต้องได้ย้ายตังค์ไปไหนแล้วคุณผู้ชม ได้ฝากเข้ามาใหม่นี่แหละ <laughs> ได้ฝากเข้ามาใหม่นี่แหละผมว่านะ ไม่น่าเหลือนะคุณผู้ชม น่าจะหลุดนะ โอเค ไม่เป็นไร 6 ไม้ หลุดจนหมดเลย มีหวังอยู่ ยังมีหวังอยู่ <laughs> โอเค ยังมีหวังอยู่ 2,169 นะ โอเค ก็เดี๋ยว เอาเป็น 2,000 ถ้วนๆแล้วกันนะ เดี๋ยวผมฝากตังค์เข้ามาเพิ่มแล้วเดี๋ยวผมไปเล่นรูเล็ต double ball ต่อนะ โอเค สำหรับคลิปนี้ก็คงพอเท่านี้คุณผู้ชม ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ